ไอไออะไอเรื่องเหยียบตรงเหยียบตีนไม่ว่ากันถือว่าให้ผ้าพันแผลมาแล้ว
เชี่ยอะไรเหยียบตีน
แล้วมีมีไอเรื่องหนึ่งนะไอคนในแก๊งเราอ่ะหน้าหน้าหน้าโต๊ะครับ อีเวนต์น่ะมาด่าอะไรพวกมาด่าพวกผมไอ้ยงไอ้เฮียอะไรนั่นแหละพวกผมแบบรับไม่ได้ครับเป็นเจจิตใจ อันนี้แบบว่ายังไงครับเนี่ย
อืมกูว่าละมาเรื่องนี้ละ
ไหม
เห็นครับทำไมอ่ะ
เออคุณเห็นไหมครับสีส้มเนี่ย
ครับ
แล้วคุณรู้ไหมว่าการที่จะเป็นสีน้ำตาลได้อะมันมันต้องทำไงมาก่อน
ก็ก็ขึ้นสีน้ำตาลแม่สีครับ
ไม่ใช่คือ
ไอ้เหี้ยนี่เลือนนะพี่
ว่าเป็นสีส้มใช่ไหมแล้วเองเอาสีดำมาทาแต้มเพิ่มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล
แล้วทำไมผมต้องเอาสีน้ำดำไปทาพี่
เอา คือที่จะพูดเนี่ยก็คือไม่ชอบสีน้ำตาลน่ะไปเปลี่ยนเข้าใจเปล่า
ก็ผมเป็นแม่สีไง
เอาไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
อาจจะจะเปลี่ยนดีๆหรือจะเปลี่ยนด้วยน้ำตา
ขอขอตังค์ครับขอตังค์ก่อนแปดสี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนรถเลยสีรถอ่ะ
ได้
แปดสี่ขอล้านหนึ่งครับ
อันนี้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 มาไถ่กันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ก็คุณอยากให้เปลี่ยนผมก็ต้องเปลี่ยนไง
อ่ะแล้วมาขอตังค์ทำไม
เอ้าก็ผมไม่มีตังค์เปลี่ยนสีรถคุณให้เวลาผมสักสองสามเดือนได้ไหมล่ะ
แล้วไม่แล้วมาขอตังค์อย่างนี้เลยเหรอแป๊บนึงนะ
วันนี้คนเราลาเยอะ
เด็กในแก๊งคุณด่าผมไอ้เหี้ยอีกแล้วว่าคือมันรับไม่ได้อะครับ
ใครพูดครับพี่
อีกแล้วครับที่ยืนด้วยกันสองคนอะเรื่องอะไรด้วยกันนะ
หัวแดงครับ
เออใช่
พูดเหรอปอนพูดเหรอ
พูดว่าโป๊กเกอร์เหี้ยอะไรอ่ะ
คุยในวอลเหรอใช่ไหม
พูดกับเป็นรถเนี่ย
ไม่ครับลงผมผมคุยกับมันอยู่ครับผมผมจะไปเล่นโป๊กเกอร์ผมก็เลยถามมันว่า banker หรือ player ครับ แต่ผม แล้วมันก็บอกว่าโป๊กเกอร์เหี้ยอะไรครับ
โอ้โห อันนี้พวกคุณใส่รองเท้าเตะไม่มีใครหลอกมาฝากใช่ไหมครับเนี่ย ทำไมแบบไม่ไม่ให้เกียรติพวกผมเลยครับใส่การแต่งตัวแบบโอ้โห ผมรับไม่ได้นี่กระทงที่ห้านะ
ครับ
เกาะนี่เหมือน
นะ
เกาะค่อนข้างเหมือนแล้วนะ
อ๋อพอดีวันนี้เป็นวันพักผ่อนไงครับพวกคนจะแต่งตัวไงก็ได้ครับ
คือสีผมผมไม่ชอบเลยครับสีผมพวกคุณแบบเปิดสีสูทผมเกินไปอ่ะ
คือคือถ้าคุณไม่ชอบผมแต่งยังไงคุณก็ไม่ชอบหรอกครับ
ถูกครับ
เงียบไปตอบไม่เป็น <laughs> ไปตอบไม่เป็น โอเคครับผมแย่ทุกอย่างเลยครับพี่มีอะไรจะว่าไม่พอใจอีกไหมครับพี่
พี่เขาใส่ตูดใส่เราอ่ะเนี่ย
เอาก็ไอเรื่องเรื่องเรื่องขอตังค์นะครับว่าผมแบบ คือ sensitive อะว่าผม
เสียง
แพ้โดนแบบคนอื่นเรียกพวกผมว่า เอ ที เอ็ม มันอยู่ด้วยอะ
ผมไม่ได้เรียก เอ ที เอ็ม เลยนะครับ
ไม่ก็คนอื่นมาคิดไงแล้วคุณมาขอตังค์จะให้พวกผมคิดยังไง
อยู่ทิ้งมากระสุน
เฮียกูคนเลือ
นะครับแป๊บนึง นี่ไงเลเวลแดงนะเลเวลแดงนะเลเวลแดงอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวขอ อันนี้อันนี้ผมแจ้งแม่สีพวกคุณแล้วนะกับพฤติกรรมของพวกคุณที่มัน
แม่สีเลยครับ
ผมผมไม่มีแม่สีครับ
เอาใช่เหรอ
เดลิเปอร์สีแดงพี่แจ็คเดลิเปอร์สีแดง
แต่นี่คุณมั่วนะนี่คุณมั่วนะ
พี่เขาว่าบอล
มั่ว
ลืมลืม
พี่เขาว่าพี่
คุณเปิดไฟแรงไปนะครับเนี่ย
ผมไม่เคยไปเป็นลูกน้องของใครครับผมยืนด้วยตัวเองแค่สีตัวเองครับ
เดี๋ยวมันเอามือหยิกกี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหาหาซื้อเรื่องกล้องอีก
นี่เขาแพ้เราแพ้เรา
ไม่ได้ครับเมื่อกี้คุณเปิดแฟลชแรงเกินครับเมื่อกี้
ผมแค่ตาม
ซื้อ
บ่อยนะ
ซื้อคนเลือน
ลืมใส่แว่น
บอกไม่มีลูก
เออไม่ได้รับอนุญาตนะถ่ายได้ไงอ่ะ
นะครับ
ผมใส่แว่นยังแยงตาเลยครับ
ไอ้โซนโซนโซนเนาะ
ไอ้ทุกคนลงเรเวลแดงนี่ลงเรเวลแดงนี่ลงเรเวลแดงนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ไอ้เคลียร์ดิเคลียร์ดิพี่ไอ้เคลียร์ดิ
ซื้อคนเลือนอะไรเงี้ยซื้อซื้อแบบเลือนชิบหายมั่วหมด
ลองก่อนเลยลองก่อนเลย
คนลงเรเวลแดงนี่ลงเรเวลแดง
เขาบอกผมหน้าเหมือนลิงอ่ะผมรับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยใคร
ไอ้ไอ้ลิน
ใครว่าพี่
ยังอ่ะ
ใครว่าพี่
ใครอะใครว่า
กูรั่วว่ะซื้อสตอรี่แบบนี้
สิบกระทงแล้วมั้งครับนี่ได้ถึงร้อยอยู่อ่ะ
ถ้าเป็นคุกเป็นตารางนี่ติดจะได้ออกคุกไหมนะพี่ไม่น่ามีนะ
นี่เฮียโคตรเลือนอ่ะซื้อสตอรี่เฮียอะไรรั่วหมดนี่เฮีย
นี่มาคุยพวกผมต้องการอะไรไหมครับเนี่ย AK
อ่าอะไรนะครับ
ต้องการอะไรไหมครับเนี่ยมาคุยเนี่ยพวกผมเสียเวลาครับเนี่ย
ต้องการอยู่แล้ว
ต้องการต้องการเนี่ยต้องการส้นตีนนะครับผม
ครับผมตอนนี้ที่ผมขาดครับ
มึงพูดซะไอ้สัตว์กูกลัวอะไรเหี้ย
พวกผมเพิ่งแก๊งใหม่เองครับพี่ผมไม่ไหวหรอก
แต่ประมูลรถ
AK รุ่นใหญ่อ่ะประมูลรถไปสองสามคันมาเชสองสองอันอ่ะผมไม่ไหว
ไม่ผมเพิ่งเล่นจบกับอีเทียนมาผมเพิ่งเล่นจบทีนมาได้วันเดียวเอง
ไม่แต่แต่ผมเพิ่งเพิ่งเล่นจบกับรีบอซี่มายังไม่ถึงวันเลยนะ
ผม ที่จบมาเมื่อวานไม่ถึงวันเลยนะ
ใช่ ผมจบเมื่อวานนะ
ครับของก็ไม่มี
ของก็ไม่มีเหมือนกันนะผม
คือถ้าพูดตรงๆคือทรัพยากรผมมันไม่ได้เท่าพวกคุณอยู่แล้วไง
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนหรอกพี่
พี่ AK จน
พวกผมก็ไม่มีพวกผมยังใช้สวิตช์อยู่เลยพี่
ใครจะเกิด
ไหนไหนเราไปพี่
มามาพี่มา
ได้ครับได้ครับพี่
เค้กมาเลยพี่
ผมไม่โกหกพวกพี่อยู่แล้วครับเนี่ยสวิตช์
ได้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 
มึงเจ๊งดิมึงเจ๊งดิมึงเจ๊งดิ
อาวุธใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
อาวุธใส่ผมเหรอ
ผมเอาก็พี่บอกให้ควักให้ดูอ่ะ
มานี่หน่อย
เอาตรงๆเลยนะครับที่ที่ผมที่ผมข้องใจพวกคุณคือพวกคุณหายใจเสียงดังอะครับผมไม่ชอบอะ
ถ้าผมไม่หายใจผมก็ตายดิพี่
ไม่ได้ข่าวว่าปืนกระบอกที่สามก็โผล่มาแล้วนี่ไม่ใช่หรอแกคุณอ่ะ
อะไรนะพี่
ปืนกระบอกที่สามก็มีแล้วนี่ ปืนก็พอๆกันนี่
เราเรามาคุยอย่างนี้ถ้าเขาชนะเรานี่เราโดน
พี่มีเป็นสิบอ่ะพี่ปืนอ่ะ
ใช่ใช่ปืนเท่ากันไหม
ไม่เป็นไรพี่พี่กลัวอะไรพี่
ไม่คือ คือพี่ AK เคยเป็นจักรพรรดิมาก่อนอ่ะผมไม่ไหวหรอกระดับจักรพรรดิมาเล่นกับพวกผมอ่ะเพิ่งแบบสักยี่ห้าเนี่ยไม่ไหว
ผมจะรู้
จี้จี้จี้เขาจี้เขาจี้
เขาจี้บอกเราจักรพรรดิจับฉลาก
คุณจี้ผมเราไม่ยอมคุณจี้ผมเราไม่ยอม
เฮ้ยคุณ คุณจี้ปมนะ
ผมเพิ่งเพิ่งทำแก๊งเองพี่
คุณต
เราเป็นจักรพรรดิอยู่พี่เราเป็นจักรพรรดิอยู่
เราลงแล้วไม่แจ้ง
อ๋อพี่เห็นเห็นที่เขาประกาศว่าพี่ลงไงตอนนั้น
พี่ จี้ปมพวกหนูอ่ะ
ไม่แจ้งเป็นทางการเราก็อยู่แล้ว
ลุงเหม่อเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะ
อันนี้จี้ปมเหรอครับเนี่ย
ไม่ได้จี้ครับพี่
แต่
ไม่เอาไงดีวะน้องเราเราโดนจี้ปมเรื่องจักรพรรดิแบบน้อง
พี่ใช่ปะ เฮ้ยผมยังติดใจที่เขาบอกเขามี switchblade อยู่เลยอ่ะ
เอาก็ผมก็หยิบให้พี่ดูแล้ว
switchblade อะไร
ถ้าถ้าถ้าผมล้วงเข้าไปดูแล้วมันไม่ใช่สวิตช์เบดอะ
พี่
พี่แล้วพี่จะล้วงผมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลย
ไม่
พี่โกหกผมไงแต่ผมพี่โกหกไง
ไม่ได้โกหกก็ผมหยิบให้พี่ดูแล้วไงสวิตช์เบด
มึงเช็คดิ
ลองอ่ะ
มันจะเช็ค protect มันจะยิงเอาสองล้านนะกูเรียกสองล้าน
เราเช็คได้ไหม
ขอแน่ก่อนเลย
ขออนุญาตเช็คได้ไหม
เออ
เช็คได้ไหมครับ
เมื่อกี้
เออเช็คได้ไหมเช็คได้ไหมอันนี้นี่
แล้วพี่จะมาทำผมทำไมผมอยู่เฉยๆเนี่ย
ไม่ได้ทำ
ไม่ไม่ทำไง
เนี่ยพี่หยิบอาวุธมาเนี่ย
ก็ผมขออยู่เนี่ยขออยู่เนี่ย
ผมขอเช็คกันได้ไหม
นี่พี่จะกดพวกผมเหรอพี่
ไม่ได้กดเว้ย
รับกล่องเฟล
ขอได้ไหมล่ะ
ดูดิเขาเขาจะหาว่าเรากดเขาอีกแล้วอ่ะ
รับกล่องเฟลครับ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อธิบายดิอธิบายดิเรื่องถ่าย
อะไร อะไรนะพี่เอ็มจี
อธิบายเรื่องถ่ายตังค์ดิ
ก็ก็เขามาบอกว่าผมขึ้นรถประตูสีน้ำตาลแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบสีรถแล้วแล้วผมบอกทำไมเขาเขาบอกว่าสีส้มผสมกับสีรถเขาสีดำอ่ะมันออกสีน้ำตาล แล้วเขาก็เลยไม่ชอบ แล้วผมก็เลยบอกว่า งั้นผมขอตังค์ไปเปลี่ยนสีรถได้ไหมพี่ แล้วเขาบอกว่า ไม่ไปไปเปลี่ยนในมาแล้วผมบอกถ้าไม่ให้เดี๋ยวผมรอสักสักหน่อยเดี๋ยวรอแบบเดือนสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ยเขาบอกให้เปลี่ยนสีสูทอะไรด้วยไง ผมไม่มีตังค์ไปเปลี่ยนหรอก แล้วเขาขอตังค์เขาบอกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนสีรถอะไรแบบเนี้ยขอตังค์เขาบอกว่า
คือไหนคือสรุปขอตังค์พี่แจ็ค
ใช่เขาก็เขาบอกว่าให้ผมไปเปลี่ยนไง ผมก็เลยบอกว่าขอไปเปลี่ยนได้ไหมผมไม่มีตังค์แล้วเขาก็ว่าผมไปถ่ายเขา
มันใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เขียดก็ได้
เปลี่ยนอะไรนะ
ไม่เขาบอกว่าทั้งสีสูทอะไรทรงผมอะไรรถ
ใช่ไปดูไหมไปดูเขียดด้วยกันไหม
เดี๋ยวต้องรอคุยกับพี่แจ็คกันเดี๋ยว
อ๋อใช่ครับ แต่ว่าออกมาทำ AK ครับผม
แล้วคือพี่จะเอาจักรพรรดิมากดพวกผมเหรอ
ก็เอ่อพูดตรงๆเลยนะก็นั่นแหละครับพวกผมแบบว่าก็ไม่โอเคไงกับคำพูดคุณไงคุณแฟม
เรื่องอะไรนะครับพี่
เรื่องถ่ายตังค์ไงคือจริงๆไม่ได้ถ่ายหรอกมาขอตังค์ไงคืออย่างงี้ถ้าเกิดว่าโอ้โหทุกคนมาขอเนี่ยผมต้องผมต้องอันนี้เลยอ่ะต้องให้ใช่ไหม
เอาก็พี่บอกให้ผมไปเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนสูทเปลี่ยนหน้าตาผมก็ต้องใช้เงินเยอะพี่
อ๋ออันนี้อันนี้คือจะย้อนใช่ไหมจะย้อน
ไม่ใช่ย้อนผมอธิบายครับพี่
อ่าแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้อ่ะไอ้เรื่องเหยียบตรงเหยียบตีนไม่ว่ากันถือว่าให้ผ้ามันแผลมาแล้ว
เชี่ยอะไรเหยียบตีน
แล้วมีมีไอ้เรื่องหนึ่งนะไอ้คนในแก๊งเราอ่ะหน้าหน้าหน้าโต๊ะครับอีเวนต์น่ะมาด่าอะไรพวกมาด่าพวกผมไอ้ยงไอ้เฮียอะไรนั่นแหละพวกผมแบบรับไม่ได้ครับเป็นเสียจิตใจ
เชี่ย กูว่า
อันนี้แบบว่ายังไงครับเนี่ย
อืมกูว่าละมาเรื่องนี้ละ
อ่ะอันนี้คือไม่ได้ด่าเพราะผมใช่ไหมครับหรือหรือไงครับวาลาติงครับ
อธิบายหน่อยปอนปอนกับน้องอธิบายหน่อย
อธิบายดิ
หรือคุยกันสองคนหรือยังไงครับไอ้ไอ้
คือผมคุยกันสองคนครับ ผมถามเพื่อนผมว่าจะลงจะลง banker หรือ player ผมให้มันเลือก มันก็ถามว่าคืออะไรผมบอกว่าโป๊กเกอร์บอกโป๊กเกอร์โป๊กเกอร์เฮียอะไรบอกงี้ครับผมคุยกับมันสองคนครับ
อ๋ อผมผมได้ยินเป็นเฮียอะไรเฉยๆไม่ได้ยินเขาโป๊กเกอร์ไงโอเคโอเคไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตรงนั้นพื้นที่มันสาธารณะเนาะยังไงผมก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะครับ
อ๋อคิง
กระทบกระเทือนครับ
ได้ยินเนี่ยครับได้ยินผมนี่
อ๋อ
เห็นเห็นยืนอยู่ข้างๆเนี่ยครับ
ยืนอยู่ข้างๆกันเลยครับ
อืม
ได้ยินเนี่ยครับ
ตอนนี้จะซื้อ
อะไรเรื่องเรื่องแฟมที่จะขอเงินผมไม่จะขอเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาไม่แล้วแต่พี่ให้ไงตอนนั้นพี่ไม่ได้ให้เลย ผมไม่ได้ขอบอกจำนวนนะพี่
เอาอยากรู้ครับ ถ้าถ้าเกิดให้นี่จะขอจะขอเท่าไหร่ครับ
ก็เปลี่ยนสีรถหนึ่งหมื่นนะครับก็ต้องขอหนึ่งหมื่นนะครับพี่
พี่แฟนช่างมาเถอะหนึ่งหมื่นเดี๋ยวหนูให้เองก็ได้
ได้ครับพี่
หนึ่งหมื่นเลยนะครับ
ไม่ไม่เป็นไร
กินข้าวได้ตั้งหลายมื้ออะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
จะซื้อเรื่องกูเนี่ยเรื่องปัญญาอ่อนเนี่ย
เอ็มจีน้องคือมาไถ่พี่หมื่นหนึ่งอย่างนี้คือไงวะตัวใน
ตัดสินได้ฮามาก
เขาจะบอกว่าเขามีตังค์เขาแต่เขาให้เอง
พี่ก็
จะดูถูกว่าผมจนเหรอครับ
ไม่ได้ว่าพี่จนเลยครับ
เกินไป
ก็ต้องที่แปดละอันเนี้ย
ผมไม่ได้ทันพูดอะไรเลยพี่
เขาบอกว่าเขามีตังค์เดี๋ยวเขาให้เองครับ
พี่ก็ตีความเนาะ
ตีความแบบไม่เป็นกลางเงี้ยอะไรเลยไม่มีกลาง
ไม่เอาไงวะเอ็มจีคือ
เออโหถ้าไม่เป็นกลางเลย
พี่มันตกอับขนาดนี้เหรอน้องต้องมาแบบอย่างเงี้ย
มีความเป็นกลางไว้เนี่ย
โอเคเว้ย
ถอยมาไงวะเนี่ย
เบลแดงรีบมา
เราให้แล้วนะ
เคเคเคมีเรื่องแล้ว
ซื้อขวดเหลือน่ะ
เรื่องจริงเหรอ
ผมเห็นพี่เสียใจผมก็เสียใจ
ตอนแรกเหมือนเล่น
เอาเราเรา
ซื้อขวดเหลือ
เล่นจริง
ขอไม่วันนี้ได้ปะบำเพ็ญ
เดี๋ยวพี่แล้วแหละพี่เอ็มจี
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
กำลังกำลังเคลียร์ก็ก็กำลังไอ้นี่กันอยู่
พี่แก
ก็กะจะ
พี่อยากได้อะไรพี่ อันนี้คือพี่เสียเสียความรู้สึกใช่ไหมที่แบบ
เสียความรู้สึก
แล้ว
พอจะพอจะให้ก็ก็ให้กันเองอีก
แล้ว
แต่ถอยเลยถอยจากการเลย
นี่ไม่ใช่แล้วถ้าเล่นได้นี่กูว่าไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่กลางละปัญญาอ่อนมาก
ลุงว่าไงอะลุงอย่างเงี้ย
ลุงไม่ปลอบอะไรเหรอ ลุงเอาไงอ่ะ
ลุงเอาไงเหรอลุงก็บอกไปแล้วไว้ไงว่า อันนี้คือต้องถาม AK ว่า AK ต้องการอะไร ถ้าสมมติคือคนถ้าคนในแก๊งลุงแบบทำไปแบบนั้นน่ะ
อ่ะไอ้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องโป๊กเกอร์ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปถามเองถือว่าตัดไปแล้วกันเพราะมันไม่ได้มีคำว่า AK คุณอาจจะพูดลอยๆก็ได้ อันนี้ไม่ไม่ว่ากัน
อ่า
ครับผมส่วนเรื่องเหยียบตีนก็ได้ผ้าพันแผลแล้ว thank you มากครับ
ได้เรื่องสีรถ
คือจริงๆก็ยังไงก็ถ้าเจอหน้าพวกผมก็ไม่ไม่ไม่ต้องมองว่าผมเป็นทีมก็ได้นะครับ
ได้ เรื่องสีรถ
ก็นั่นแหละครับผมฟาร์มก็ได้ครับฟาร์มน่าจะง่ายกว่าเยอะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากันตรงนี้ด้วย อันนี้โอเคไหมครับ เงียบคือคือยังไงครับ อันนี้อันนี้ไม่โอ้โห เฮ้ย เอ็ม จี น้องเขาไม่โอเคว่ะ
ไอ้ลุงลุงเอาไงนี่
อะไรนะอะไรนะลุงขออีกรอบได้ไหม
ก็เอาเป็นเอาเป็นว่าถ้าเจอแก๊งผมก็อย่าแบบอย่าเห็นแก๊งผมเป็น เอ ที เอ็ม เลยเพราะผม ยิ่งไม่ค่อยมีตังค์กันด้วยครับช่วงนี้
ได้ครับได้ครับแต่ขอขอโทษด้วยครับเพราะผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เพราะผมก็ไม่มีตังค์เหมือนกันครับ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ลุงคุณจะเล่น
แล้วเรื่องนี้จะจบไปครับเนี่ย
ลุงจะต่อร้องต่อเถียงทำไมลุง
ขอขอโทษแล้วกันนะขอโทษคนในแก๊งด้วยครับถ้าถ้าแบบผิดพลาดไปไปขอตังค์ AK ครับ
ได้ครับได้แต่ถ้าถ้าคุณข้องใจหรืออยากจะสะกิดก็เปิดมาก็บอกได้ทุกเมื่อนะครับ กับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ เอาเป็นว่าช่วงนี้พวกคุณก็ถ้ารู้สึกว่าไม่เพียงพร้อมอะไรก็เอ่อ นิ่งๆไว้ครับนิ่งๆไว้